สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok2home.com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับวันนี้ผมมาในโหมดของอะไรผมต้องบอกเลยว่ามีของเจ๋งมาให้ดูกันนะครับรีวิวให้ดูกันชัดๆเลยวันนี้ผมมาในโหมดของกล้องตัวนี้คือกล้องอะไรเจ้าตัวนี้คือ OKER นะครับรหัสของเขาเนี่ยมีอยู่นะครับชื่อรหัสคือ A455 นะครับเจ้า A455 ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นกล้องเว็บแคม Full HD คมด้วยจะบอกให้ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าคมระดับหนึ่งเลยเพราะว่าเป็น 1080 ด้วยนะครับ 1080p เนี่ยคมแน่นอนภาพคมชัดแน่นอนทีนี้เรามาดูตัวกล่องกันก็บอกเลยนะครับรูปแบบของตัวกล้องสามารถทำ plug and play ได้ก็คือเสียบและใช้งานได้เลยนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับผมการ record หรือ stream ทำได้เพราะตัวนี้เป็น 1080p ภาพคมแน่นอนชัดแน่นอนนะครับในการใช้งานแพลตฟอร์มใช้กับ Windows ได้และตัวนี้เนี่ยที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับ Built-in Dual Stereo Microphone นะครับสำหรับตัวนี้นะครับไมค์รูปแบบไมค์แยกสัญญาณซ้ายขวาได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันว่ามันเป็นยังไงมันเจ๋งจริงหรือเปล่าผมอยากรู้เหมือนกันนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของข้างๆกันบ้างนะครับข้างๆตัวนี้นะครับเขาบอกขนาดรูปแบบของ ตัวกล้องว่ารูปแบบไฟล์เป็นแบบไหนนะครับรูปแบบไฟล์ตัวนี้นะครับเป็นรูปแบบ MJPEG นะครับแล้วก็ YUV นะครับในการใช้สำหรับตัวนี้ Full HD วิดีโอนะครับ Full เลยนะครับ 1080p ในการใช้งานและปรับระดับลงมาได้ซึ่งตัว frame rate นะครับอยู่ที่ 30 frame rate ในการใช้งานก็เป็นปกตินั่นแหละครับ frame rate ปกติในการใช้งานส่วนของ light นะครับตัวนี้คือส่วนที่สำคัญของเขาเลยคือแสงไฟถ้าไฟต่ำสามารถใช้งานได้นะครับเพราะตัวนี้ตัวกล้องใช้รูปแบบการใช้งาน Automatic Lighting นะครับในการใช้งานตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยถ้าไฟต่ำมันก็โฟกัสได้นะครับเขาบอกมาแบบนี้นะฮะรูปแบบการโฟกัสตัวนี้เป็น Fix Focus นะครับในการใช้งานนะฮะแล้วก็ USB 2.0 เสียบและใช้งานได้เลยนะครับแพลตฟอร์มการใช้งานกันบ้างตัวนี้ใช้งานได้ทั้ง Mac OS แล้วก็ Windows นะครับ Windows ต่ำสุดนี้ก็คือ Windows XP นะครับนอกนี้ก็ใช้งานได้ทุกอย่างเลยสำคัญคืออะไรสุดท้ายคือ Built-in Microphone Dual Stereo นะครับใช้งานได้ไหมเดี๋ยวจะได้เห็นกันว่าเป็นยังไงผมอยาก test แล้วไปชมด้านในกันดีกว่านะครับ เริ่มมาอยู่ในส่วนของตัวกล้องกันแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ A455 นะฮะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยเป็นยังไงบ้างเจ๋งไหมฮะนี่คือเหมือนกล้องโปรเลยนะครับ professional มากๆนะครับด้วยราคานี้แล้วก็ได้กล้อง 1080p 30 frame rate เป็นค่ามาตรฐานแบบนี้ผมว่าน่าใช้พอสมควรเลย แล้วดูหน้าตาของมันนะฮะ ดูโปรมากๆ การใช้งานนะครับตัวนี้เนี่ยเหน็บแล้วก็ใช้งานได้เหมือนกับกล้องทั่วไปนั่นแหละนะครับเนี่ยมียางกันลื่นให้อยู่ด้านล่าง แล้วก็ตัวกล้องเป็นแบบนี้นะฮะมีโลโก้ให้ตรงนี้นะครับรูปแบบ built-in stereo อย่างที่ผมบอกซ้ายขวาตรงนี้นะครับเป็น dual เลยนะครับเสียงเดี๋ยวจะได้ฟังกันว่าเสียงมันเป็นยังไง ผมก็อยากฟังเหมือนกันนะฮะแล้วตัวนี้ USB นะครับอย่างที่เขาระบุตัวนี้เป็น USB 2.0 นะครับเป็นหัวเงินในการเสียบ plug and play เสียบและใช้งานได้เลยนะครับสายตัวนี้ก็เป็นพลาสติกปกตินะครับด้านหลังตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็เป็นกล้องปกตินี่แหละนะฮะแล้วก็ด้านหน้าเป็นแบบนี้มียางกันลื่นให้ ไปดูภาพดีกว่า ไปดูวิดีโอดีกว่าว่ามันจะชัดหรือเปล่า ไปชมกันเลยครับ เรามาอยู่ในส่วนของการ test กล้องแล้วนะครับ เราเข้ามาแล้วสำหรับเจ้า A455 นี่คือหน้าตาของมัน แล้วเอามาเหน็บใส่โน้ตบุ๊ก เท่ไหม เท่สุดๆไปเลย มันเหน็บได้นะครับ แล้วก็ปรับระดับได้เต็มที่เลยเนี่ย ผม test ให้ดูแบบง่ายที่สุดแล้วนะครับ เสียบโน้ตบุ๊ก plug and play จริงๆ แบบที่เขาระบุมา ทีนี้เรามาดูภาพจากกล้องตัวนี้ว่ากล้องมันเจ๋งขนาดไหน ตัดภาพมา 3 2 1 let's go นี่คือภาพจากกล้องตัวนี้นะครับ เป็นยังไงบ้าง เจ๋งไหม เจ๋งมากๆนะครับผม แล้วความคมชัดเนี่ยลักษณะเป็นแบบนี้เลย นี่คือ 1080p 30 frame rate แบบชัวร์ๆเป็นแบบนี้แหละนะครับ แล้วเป็นแบบนี้เนี่ยมันสามารถใช้งานได้ไหม มันใช้งานได้นะครับ เนี่ยเห็นไหม ผมให้ดู เย่โบกมือชัดเจน ทุกอย่างชัดเจนนะครับ ทีนี้มันบอกว่ามีรูปแบบของไมโครโฟนสเตอริโอนะครับ Dual Stereo Mic เรามาฟังกันว่าสเตอริโอตัวนี้เนี่ยมันใช้งานได้ไหม ทีนี้มาฟังเสียงจากไมโครโฟนของกล้องตัวนี้กันพร้อมกับภาพนะครับ มาชมกันเลยครับ เย่โอ้โห นี่คือเสียงไมโครโฟนของเขานะครับ เนี่ยขยับซ้ายขวามันจะได้ยินนะ คือมันจะได้ยินชัดมากนะครับ เย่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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่คือเสียงไมโครโฟนของเขานะครับ เจ๋งมากใช่ไหม ผมดูแล้วมันใช้ได้นะสำหรับตัวนี้ใครจะเอาไปใช้นะครับ เพราะว่ามันเป็น 1080p ด้วยนะครับ เอาไปใช้งาน stream สบายเลย ยิ่งเป็นเสียงสเตอริโอแบบนี้คนฟังนี่เฮ้ยเสียงไม่แบบโผล่ไปซ้ายไปขวาวะอะไรอย่างนี้นะฮะ ทีนี้มาดูแบบปรุงแต่งกันนะครับว่าภาพมันใช้งานแบบปรุงแต่งแล้วจะเป็นยังไงตัดมาที่ภาพของวิดีโอนี้ต่อนะครับ นี่ คือรูปแบบที่ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรนะครับ ผมจะให้ดูกันแบบชัดๆถ้าปรุงแต่งแล้วตัวนี้ผมใช้โปรแกรมฟรีคือ OBS ใส่ฟิลเตอร์เข้าไปจะเป็นยังไง จะผ่องขึ้นไหม ชมครับ เป็นไง นี่คือปรุงแต่งเข้าไปนะครับ สีคมแบบนี้เลย ชัดแบบนี้เลย เป็นไง ดูแบบเฮ้ย มันคนละโลก เปิดปุ๊บ เปลี่ยนปั๊บนะฮะ แล้วถ้าปิดเป็นไงฮะ นี่คือกล้องมาตรฐานที่ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลยสีจะเป็นแบบนี้ แล้วถ้ามีแล้วเป็นไง เป็นไง ดูสดขึ้นไหม กดเปิดปั๊บสวยเลยนะครับ นี่แหละนะครับที่ทุกคนได้เห็นกันก็คือกล้องตัวนี้ความคมชัดทุกอย่างเป็นแบบนี้เลยไม่ได้ปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้น มีแค่ช่วงหลังที่ผมปรุงแต่งผ่านโปรแกรมเข้าไป สามารถทำได้ไหมก็ทำได้เช่นเดียวกัน สั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ ผมลิงก์สินค้าพร้อมราคาอยู่ด้านล่างแล้วนะครับ สั่งมาเยอะๆเลยสุดท้ายเหมือนเดิมลิงก์สินค้าจากตัวนี้อยู่ตรงนี้ Subscribe ด้วยตรงนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ